ทุกคนนะครับผม แม่ เต้นปานครั้งสุดท้ายในชีวิต เต้นนี่สุดมาจริงๆ
เป็นยังไงคะ
สวัสดีครับ
ขอเสียงให้กันกับตั้มหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห มันไหมมันไหม
เอาอีกไหม อ่ะแล้วแต่อ่ะ
เอาเลยครับ
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ปรึกษาไม่ได้มองตากันเลย
เดี๋ยวเวลาไม่พอเพราะว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมต่อ
อ๋อ
ใช
ใช่
่
เดี๋ยวมีกิจกรรมต่อ
เห็นไหม
ทำไมรู้ล่ะ
เอ้าเดี๋ยวก็มีแจกของรางวัลไง
อ๋อ
แปลกนะที่เรารู้แล้วพิธีกรไม่รู้ด้วย
เราล้อเล่นเอาจริงๆแล้วใครมีกระดาษทิชชู่ซับหน้าให้กันกับตั้มหน่อยไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
อ๋ออ่ะออฟอ่ะ
เดี๋ยวนี่ข้ามมาไกลมาก
ครับผม
อ๋อคนนี้สวยมากเลยนะ
ขอบคุณ
ผมติดตามข่าวเขาตลอดช่องวันใช่ไหมใช่ไหมช่องวันข่าวดูตลอดพี่อุ้มใช่ไหมพี่อุ้ม
เนี่ย
เอาชื่อพี่เดียพี่เดีย
ซับเองซับเอง เมื่อกี้อุตส่าห์จะซับให้
เนื้อหัวเราะท้องแข็งแล้ว
พี่คะ
ครับผม
ทำไมครับพี่อุ้มไม่อยู่ตรงไหนฮะ
หนูชื่อเดียค่ะ
พี่อุ้มสวยจะตาย
พี่อุ้มสวยเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าคนละไซส์คนละไซส์
คนละซ้าย
พี่ไม่ได้หมายถึง
หมายถึงขนาดตัวขนาดตัวขนาดตัว
ทำไมต้องยืนหันหลังคุยกันด้วยล่ะครับผม โอเคถูกต้องโอเคครับผม
เอาเข้ากิจกรรมดีไหมฮะ
ดีค่ะกิจกรรมของเรานะคะเรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ทาง
ครับ
Ais นะคะแล้วก็ GMM Grammy มาฝากกันในวันนี้
ครับ
จำได้ไหมเมื่อตอนต้นที่เราบอกไปแล้วว่าวันนี้มี2กิจกรรมด้วยกันกิจกรรมแรกคือ
ถูกต้อง กิจกรรมแรกนะครับก็คือให้ ส่ง SMS เข้ามาว่าคุณอยากจะมอบเพลงอะไรให้กับสองหนุ่มครับแต่ว่าอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราจะมาประกาศกันก่อน
ครับ
ใช่ค่ะนั่นก็คือการแชร์ภาพนะคะลงใน Instagram แล้วก็จะมาดูยอดไลค์กันค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ฟังกันให้ดีๆโทรศัพท์ของแต่ละคนเช็คเลยสำหรับรูปที่เราให้ลงเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราให้การกับตั้มไปพักแป๊บหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยว
อ๋อจะพัก
เดี๋ยวมาใหม่
มาใหม่
เลยใช่ไหม
เดี๋ยวมาใหม่
ขอบคุณครับ
โอเค
ปรบมือเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผมครับ
ตอนนี้นะคะเช็คเลยค่ะว่า
เอ้า
นี่คุณไม่
อ๋อ
คุ้นหน้าเขาเหรอฮะ
อาทิเช่นอาจจะไม่เข้าใจอาทิเช่นเป็นแฟนคลับบ้านกังด้วย
อ่า
เป็นบ้านใครเป็นบ้านใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แคนอติรุธไง
นี่ไง แค่อติรุธไงโอ้
คุณสายข่าวเนี่ย
คุณไม่คุ้นเหรอนักข่าวอ่ะ
นั่นไงหนูต้องได้รับแฮชแท็กกับเขาบ้างอ่ะ
ที่ แคนอติรุธลง cover เพลงคนมีเสน่ห์อ่ะที่ยอดดู 40,000 อ่ะนี่ดูไป 40,000 ในคนเดียว
ทำไมไม่เหลือสัก 39,000อะไรอย่างงี้บ้าง
นี่ไงคนนี้ไง เออ
เดี๋ยวแคนไม่มายังโดน
โดน
เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เดี๋ยวของรางวัลของเราเนี่ยคือให้พี่เซลฟี่กับกันแล้วก็ตั้ม
ครับ
3 act นะคะให้3 act เลย
ครับ
ท่าไหนก็ได้
ครับ
นะพร้อมไหมพี่
เราลงดีกว่าเนาะให้เขาอยู่กันเป็นส่วนตัวบนเวที3 คน
เดี๋ยวเรามา ดูข้างล่างดีกว่านะถ้าพร้อมแล้ว act แรกมา 1
ตั้งทำหน้าเป็นเหมือนแคน
2 3เอา
เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ
ทำหน้าเหมือนแคนนี่
คุณ
ทำหน้าให้เหมือนแคน
เหมือนพี่แคน
โอ้โห
นี่กี่แอคแล้วกี่แอค
ผมชอบคุณพี่แอนมากเลย
ใช่
เออ
ครับผมขอเสียงกับแอนแคนครับผม
แอนแคนแอนแคน
แหมคุณเขาลงรูปคุณทำไมไม่แอนกันไง
แคนกันแคนกันแคนกันแอนแคน
แอนกันแอนกัน
เออ
กัน
แอนกันนะคะ
น่ารักอย่างเลย
อันนี้เป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆผ่านไปแล้ว
ครับผม
ครับผม
และอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่ฝากไว้ก็คือให้ทุกคนเนี่ยร่วมสนุกผ่านการส่ง SMS
ครับ
เลือกเพลงรอสายที่คิดว่าโดนใจพร้อมเหตุผลให้กับกันนภัทรและตั้มวราวุธ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ตอนนี้ทั้งสองคนเขาก็ได้เลือกมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช
ครับผม
่
มีในใจแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะสำหรับข้อความเพลงโดนใจเพราะฉะนั้นเราจะให้ทั้งสองคนนี้ใช้วิธีการโทรไปดีกว่า
ครับผม
ครับผมโทรไปที่เบอร์ที่เราเลือก
โทรไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะตามหมายเลขที่เลือกมาเนี่ยนะคะว่าใครส่งข้อความเพลงโดนใจมาหมายเลขโทรศัพท์จะขึ้น
นะครับ
ครับ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวให้โทรไป
หยิบโทรศัพท์ไว้ให้ดีเปิดเสียงเปิดเสียง
เตรียมนะครับ
เดี๋ยวเนาะ
มีไหมครับมีใครลืมโทรศัพท์ไว้บ้านไหมครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่มีเนาะ
เขาต้องส่งได้สิเขาต้องส่งที่นี่
ตั้มจะเริ่มโทรก่อนนะฮะ
เริ่มโทรก่อนนะครับผม
ครับ
กดโทรแล้วครับ
และข้อความที่ตั้มเลือกคือเบอร์นี้ครับผม
ดูโทรศัพท์ให้ดีๆนะคะคุณไม่เปิด
เอาละฮะ
speakerphone เหรอ
แล้วยกมือนะครับแล้วยกมือนะฮะ เพลงอะไรครับ
ของใครดังคะ
เพลงอะไรครับตั้มครับ อ้าวรับไปแล้วครับ
รับไปแล้วอ่ะยังไม่ทันฟังเพลงเลยรีบรับทำไมล่ะครับผม
อ้าวอยู่นี่เลย
ใครเนี่ย
ใช่
ฮะ
อยู่นี่เหรอ
ต้องให้เราฟังเพลงก่อนนะว่าคุณใช้เพลงแกมมี่หรือเปล่า
ฮัลโหลก่อนครับ
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
เอาใหม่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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
วางไปก่อนสมมติว่ายังไม่ติด
โอ้ยสมมติเอ้าสายตัด
อุ้ยตัดไปแล้วอะ
กดทีมือลั่นโทษทีครับผม
โห
มือลั่นมือลั่น
อย่าเพิ่งรับนะอย่าเพิ่งรับนะขอฟังเพลงก่อน
ครับผม
เอาใหม่เอาใหม่
ขอเช็คเพลงก่อนนะ
นี่โทรศัพท์พี่เดียใช่ไหม
ไม่ใช่ ของพี่อยู่นี่
ผู้ชายดีๆเพลงของผมเพลงของผม
อ๋อ
เกลียดการทำหน้าเบ๋อเพราะบอกชื่อเพลงทำหน้าเบ๋อเดี๋ยวนะ
นี่เพลงตั้มเหรอเนี่ย
เพลงผมเอง
เอาเพลงตั้มเหรอไม่รู้จริง
ทำมันไม่รู้จัก ไม่มีรสนิยมเลยครับผมพี่เดีย ชื่อ อ๋อรับเถอะครับผมรับได้แล้วโอ้โหต้องอ้อนอ้อนไว้
โอเค เพลงผ่านแล้วเพลงผ่านแล้ว
ไหนคุยกับเขาหน่อยเร็ว
ทำอะไรอยู่ครับเสียงดังโวยวายมากเลยครับ ออกมาเร็วออกมาเร็ว
เชิญครับ
ครับผม
ปรบมือหน่อยครับ
เย้
เชิญครับ
ชื่อพี่อะไรครับ
แนะนำตัวครับ
พี่ดาวพี่ดาวสวัสดีครับพี่ดาวครับผมทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาครับ
พี่ดาวนะครับผม พี่ดาว
ชีวิตเหมือนได้เจอผู้ชายดีๆแล้ว
ชีวิตเหมือนได้เจอผู้ชายดีๆ
บอกเลยเราประทับใจที่เลือกเขา ซึ่งน้อยคนมากที่เลือกเพลงนี้อย่าเรียกว่าน้อยคนที่เลือกน้อยคนที่รู้จักนะครับผมดีใจดีมากๆเพลงนี้ดี
เออ เออ ครับผมตั้มก็เลยเลือกเพลงนี้
นะครับ เลือกเพลงนี้ให้เลือกเบอร์คุณพี่เราไม่รู้ว่าเป็นพี่เขาไง
แล้วเลือกคุณพี่ด้วย อ๋อ
เราก็เลือกเบอร์นี้
ครับผม
นะครับผมรู้สึกโอเคไหมดีใจไหม
นี่เอลสั่นด้วยนะคะ
อ่า
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถูกต้องทุกอย่างแบบนี้เรามีของรางวัลจาก GMM Grammy มอบให้นะคะ
ครับผม
นี่
อ่ะโหให้ตั้มมอบเลยฮะ
ครับผม
อันนี้ถูกลิขสิทธิ์นะครับผม
ใช่ค่ะ
ลิขสิทธิ์ครับผม
เรื่องลิขสิทธิ์นี่อย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้ ครับ
ถ่ายรูปฮะ
ถ่ายรูปกันนะฮะ
ขอหนักนิดนึงครับผม
ครับผม
คุณออฟ
ผมก็อยากถ่ายด้วยไม่ได้เหรอ
เนี่ยเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปอีกแล้วพี่ออมอะ
เราก็เป็นศิลปินแต่ว่าไม่ได้รับเชิญนะคะ
ครับ
นี่โอ้ได้ไปทั้งแบบเซตอย่างนั้นเลยอ่ะ ต่อไปเนี่ยนะคะเตรียมตัวกันให้ดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับขอเสียงให้กับพี่ดาวด้วยครับ
ยังมี ขอบคุณ
เย้
ขอบคุณครับผมแอนแคร์ไม่ได้นะครับแอนแคร์ไม่ได้นี่นะฮะ
ย้ำเขาจังเลยเนาะ
ไม่จริงๆอ่ะต้องเรียกว่า can and gun
อ๋อ
and ไว้ตรงกลางไง can and gun เย้
ตั้ม
โอ้ยชอบตายเลยชื่อนี้ชอบตายเลย
แล้วแฟนคลับตั้มเขาไม่มีอย่างนี้บ้างเหรอ
ไม่มีครับผมครับผมไม่มีครับผม
เพราะฉะนั้นอีกคนนึงนะคะนี่ก็คือเพลงรอสายที่กันเลือกไว้ค่ะ
ครับ
ครับ
เตรียมโทรศัพท์เอาไว้ให้ดีๆนะคะกันจะโทรไปแล้วนะคะ
ผมจะโทรไปนะฮะ
อย่าเพิ่งรีบรับนะฮะขอฟังเพลงแป๊บหนึ่ง
ใช่ขอฟังเพลงแป๊บหนึ่งนะ
พี่เปิด speaker phone
อะไรนะ
speaker phone
โอเค
yeah
มึงเรียนที่ไหนมาเนี่ย
เพิ่ม volume volume yeah โอเคมาแล้ว
โอ้โห
อันนี้ชื่อเพลง
คนที่ไม่คู่ควร
อ๋อ ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ตั้มอันนี้เรารู้จัก
เพลงนี้พี่เดียรู้จักครับตั้ม
คนที่ไม่คู่ควรฮะโอเคครับผมเพลงผ่านครับ
เอามาแล้
ใครรับครับ
ว
ฮัลโหล ตัวเอง
อ้าวไม่คุยกับกันว่ะ
ฮัลโหล
เขาไม่อยากคุยผ่านโทรศัพท์แล้วฮะ
ฮัลโหลตัวเอง
คุยสิคุยเอาคุยสมมติเดี๋ยวสมมติว่า
ฮัลโหล ฮัลโหลเสียฮัลโหล
ไม่ได้อยู่ด้วยกันหันไปนู้น
เอาเรากันไว้เรากันไว้ ฮัลโหลตัวเอง
คุยสิคุย
คุย
ฮัลโหล
คุยสิคุย
เฮ้ยตัวเองอ้วนปะเนี่ยตัวเองอ่ะ
ทำไมพี่รู้ถึงขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ดูเสียงเหมือนคนอ้วนอ่ะใช่ปะ
อ๋อเหรอไม่หรอกแค่แบบว่า ท้วมๆมีน้ำมีนวล
คุยอยากคุยเลยกับเขาคุยเลยค่ะ
อ๋อ
มีความในใจอะไรอยากบอกไหมฮะ
มีความในใจอยากบอกไหมครับ
พี่เขาอยากบอกว่าไม่ได้อ้วน
ไม่
พอดีอาหารบนเรืออร่อยเพิ่งกินเมื่อกี้นี้เลยเท่านี้
คือตอนแรกผอมมา
เลยออกมาเลย
เหมือนเขาเกลียดเดียเอาไมค์เข้าไปให้
ทำไม
โอเคโอเคครับ
เชิญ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 
เชิญค่ะ
เชิญครับ
เชิญครับ
เขินอะไรเบอร์นั้นล่ะพี่
พี่บิ๊กพี่บิ๊ก
ครับผม
สวัสดีครับพี่บิ๊กครับ
พี่บิ๊กครับ
พี่บิ๊กสวัสดีครับ
พี่บิ๊กชื่อเล่นฮะ
ก็ชื่อบิ๊กเปล่า
ชื่อเล่นชื่อบิ๊กไง
อ๋อ งงนึกว่าถามเขาไง
เออได้
ถามเหตุผลหน่อยว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับผม
จริงๆพี่เลือกกี่เพลงครับ
เลือกทุกเพลง
ก็คือทุกเพลงของผมนี่คือเป็นเพลงรอสายของเขาก็จะแบบวนกันไปวนกันมา
อ๋อ
แต่ว่าเหตุผลที่เขาเขียนเนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบเพลงเท่าที่รู้คือฉันรักเธอเพราะว่า
อ๋อ ครับ ครับ
เขาบอกว่าอะไรนะไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหนก็ตาม
ก็ยังรู้สึกแบบนี้
น่ารักเนอะ
น่ารัก น่ารักอ่ะ
นะ
พี่มีอะไรพูดกับ
ไม่มีครับ
พี่อ่ะ อ่ะ
อ้าว
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไม่มี
มี
ที่รับครับผม
ของรางวัลอีก
ไม่ได้
ถ่ายครับถ่ายครับ
ใช
ไม่ได้ไง
่
ถ้าอยากถ่ายรูปคุณไปหาแคนแอนกัน แต่นี่เป็นของรางวัลของทาง GMM Grammy มอบให้
ครับ
อ่า
นี่ถ่ายรูปครับผม
รูปพวกเรานี่จากนี้ไปนะโทรศัพท์คุณไม่ได้นะ
ครับ นี่ก็เป็นของรางวัลสุดพิเศษจาก
ใครมี
GMM Grammy ของเรา
ใช่ค่ะ แม่
ครับ
วันนี้นะคะทั้งสองคนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกับทางผู้โชคดีจาก
ครับ
AIS ด้วยนะคะซึ่งนี่กว่าพันคนนะได้มา 70 คนเพราะ
ครับ เออ
ครับ
ฉะนั้นคุณคือผู้โชคดีสุดๆไปเลยปรบมือให้ตัวเอง
ปรบมือตัวเอง
ขอเสียงให้ด้วยนะครับ
ครับพวกคุณโชคดีมากเราสองคนโชคดีเหมือนกันที่ AIS เลือกพวกเรามานะครับผมวันนี้ได้มาเจอทุกคนแล้วก็ได้มาร้องเพลงเพราะๆ
ที่ ถูก ครับ
ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับผม
จริงๆต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะที่ AIS จัดให้นะฮะพวกเรานะครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ศิลปินแล้วก็แฟนๆของเรานะครับผมได้มาร่วมรับความสุขที่ดีกันในวันนี้นะฮะ
ครับ ครับผม
เรียกว่าอาหารอร่อยบรรยากาศก็ดีนะครับผมคอนเสิร์ตก็สนุกสนานมากนะครับวันนี้ขอบคุณ
ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกิจกรรมต่างๆของ AIS ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับผม
ก็เข้าไปติดตามได้นะฮะใน www.callingmelody นะครับผม .net นะครับผมเข้าไปติดตามในนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะฮะให้คุณได้ติดตามมีเพลงมากมายให้ไปเลือกโหลดกันนะครับ
ครับ
ครับหรือว่าใครที่อยากจะดาวน์โหลดเพลงต่างๆหรือว่า
ครับแต่ ยังไงฮะ
อยากจะจัดการเพลงต่างๆใน inbox ของคุณเนี่ยก็สามารถโหลดแอปได้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม Calling Melody App นะครับผ่านทาง App Store หรือว่า Play Store ก็ได้นะครับผม
ครับผม
ครับผมแต่ว่าตอนนี้หลายคนที่พลาดหวังไปจากการถ่ายรูป
นะคะ ค่ะ
ฮะ
จากของรางวัลพิเศษเมื่อกี้นี้
จ้า
ยังมีอี
ยังมีอีก
เออ
ก2 ชิ้นนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันเราเนี่ยมีหมายเลขโทรศัพท์ของทุกคนอยู่แล้วอยู่ในกล่อง
ครับผม
แต่นะแต
ครับผม่
นี
ตอ่นที่ลงทะเบียนตอนเริ่มงานเลยเนี่ยนะคะทุกคนจะใส่หมายเลขโทรศัพท์ไว้ในลูกบอลนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวให้กันกับตั้มค่ะ
ครับ
ครับ
หยิบมาคนละหนึ่งลูก
ไม่
ครับ
หมายเลขผู้โชคดีไม่ต้องทำใช่
ต้องทำอะไรเลย สุ่มเลย
ซุ่ม
อันนี้ใช้ดวง
อ่ะ
นี่ใช้ดวงเลยนะฮะ
ครับผม
ตุบตุบ ตุบตุบ ตุบตุบ
มาแล้วฮะ
ตอนล้วงนี่ต้องมีเสียงด้วยเหรอฮะ
ครับผมตื่นเต้นเลย
แอดแอด
คุณแอดแอดคุ้นเหมือน16วันเจอครั้งหนึ่งอะแอดแอดอะ
เมื่อวานอะโดนไปเยอะมากเลย
ใช่เอาพวกเราหวยออกแล้วกินอะไรกันดีไม่ได้ถูกนะคือไม่มีอะไรกินกินอะไรกันดี
ผมได้แล้ว
ได้แล้วเหรอคะ
และเบอร์ที่ผมหยิบได้นะฮะ
เตรียมโทรศัพท์กันอีกแล้วนะหยิบขึ้นมาดูใครปิดเสียงปิดสั่นก็อดเนาะ
เอาเราโทรไปบอกเลยนะฮะ เราโทรไปบอก
ผมโทรนะ
โทรแล้วนะกันโทรแล้ว
เลยนะครับ
โทรนะครับ
นะ
ของตั้มเดี๋ยวให้ทีมงานนะครับ
เช็คเพลงด้วยเช็คเพลงด้วยถ้าเพลงไม่ใช่ค่ายแกรมมี่นะฮะ
ค่ะ
เราจะไม่ให้ รางวัลกับคุณ
นี่ครับ ใคร
บอยพีซเมเกอร์ สวัสดีครับ
ใครที่ทางบ้านโทรมาตอนนี้นี่หงุดหงิดมากนะครับผม
สวัสดีครับ
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ตอนนี้คุณอยู่บนเรือป่ะครับ ฮัลโหล
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับมาเลยฮะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ขอชื่อด้วยฮะ รัตนาวดี
ใช่ไหมคะ พี่รัตนาวดีถูกต้องตรงกันค่ะ
นามสกุลเขาครับผม
ครับผม
เอาตบมื
เชิญเลย
เชิญครับพี่สุกัญญาครับผม
อ
เชิญค่ะ
นี่
เหลืออีกหนึ่งท่านนะครับ
พี่เขา ทำหน้าไม่ค่อยมั่นใจเนาะเหมือนแบบเอ๊ะหรือจะเป็นโรคจิตโทรมา
อันนี้ใช้เพลงแกมมี่ ใช่ใช่ใช่
อาการ
เดี๋ยว คุณให้เกียรติผมบ้าง
ไม่เขาไม่รู้ว่าเป็นการไง
โอเคโอเค
เชิญค่ะพี่รัตนาวดีนามสกุลอะไรคะ กองใจบุญถูกต้
ใช่
เอาละครับ
อง
โอเค
ไม่อยากเปลี่ยนมาใช้อินใจเอื้อบ้างเหรอครับ
อ่ะ
เออ
ผม โทรยิ้มครับผม
ตอนนี้ของตั้มโทรอยู่นะคะ
โทรเลยครับโทรเลยครับ
ครับผมครับผม
อ๋อเรามอบพร้อมกันเลย
ค่ะ
พร้อมกันเลยนะฮะ
ปึ๊บ
เป็นการถ่ายรูปคู่เขาสองคนเฉย
เพลงอะไรครับผม
ฮะ
เพลงกำแพงนะฮะ
เพลงอะไรนะ
ของ กำแพงของแอมมี่บอททอมบลู
ครับผมเอาไม่ใช่ของผมวางก่อนวางก่อน
ๆไม่เกี่ยว
แกมมี่ก็ได้ครับ
เอาให้แกมมี่พอ
ไหนฮะไหนฮะ
ทางนั้นนะครับผม
ตบมือหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ สุภัตตานามสกุลอะไรครับ เลือดชัยนรงค์
เลือดไทยนรงค์
เลือดไทยนรงค์ถูกต้องครับผม
ถูกต้องครับผม
มาแล้ว
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
กางเกงไปโดนอะไรมาครับน่ะ
ไม่ใช่
เป็นบ้างเชียว
มันเป็นแฟชั่น
เอาแฟชั่น
เป็นแฟชั่น
ไม่รู้
และจะบอกนะคะว่าใครที่แบบพลาดรางวัลนี้ไปโอ้โหเสียดายมากจริงเพราะมันเป็นรางวัลพิเศษสุดๆเลยอะ
จริง
เออ
นะ
อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้ว
ผมชอบรางวัลนี้ด้วยนะตัวผมเองผมชอบรางวัลนี้
แล้วคุณจะเอาไปเลยไหมล่ะ
ไม่
มอบดีกว่าเนาะ
ผมก็อยากได้ผมเองก็อยากได้มาก
เออ เออ
เน่
คือตอนแรกอะ
อ๋อหันหลังก่อนเหรอคะ
ที่เขาให้โพสท่าในการถ่ายรูปในการที่คนเห็นภาพเนี่ยฮะเป็น
ฮะ
ค่ะ
แบบเป็น
ตาม backdrop
ใช่ backdrop เนี่ย
ครับผม
คือแบบว่าแล้วก็โพสปกติแต่ว่าเขาบอกว่าขอแบบเล่น
ใช่ ขอรูปพิเศษ
ฮะ
ๆใช่
เล่นๆรูปหนึ่ง
เราก็เลยทำแบบมากกว่าเล่นด้วยซ้ำ
ทำอะไรกันนะ
ใช่
ก็เลยออกมาเป็นรูป นี้ครับผม
เป็นรูปกันขี่ตั้ม ขี่หลัง
ขี่หลังเฉยๆขี่หลัง
ขี่หลังขี่หลัง
ทีหลังทีหลังครับผม
ฮะ
และก็
สองรูปในโลกใบนี้
ใช
นี่อีกรูป
่
นะครับ
หนึ่ง
ฉันมอบให้กับคุณ
ครับผมทางนี้
นี่ค่ะ
ทั้งสองท่านนะครับผม
ถ่ายรูปคร
และนี่นะคะอาต่อยไตรภพก็ได้มอบภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ับ
ทานโทษนะครับ
ไม่ใช่รายการธรรมดาโชว์
การเขาเปลี่ยนเป็น Today Show แล้วนะ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอโอเค ผมเคยได้
ปกติดูแต่ช่องวันนะครับผม
ตอนเป็นใช่
เธอชนะ1 คะแนน เมื่อกี้นะคะ ภาพที่ออกมาหน้าตั้มก็จะบิดเบี้ยวเพราะว่ามัวแต่คุยอยู่ ไม่ยอมถ่ายรูปสักที
ยินดีด้วยนะครับ เป็นของรางวัลสุดพิเศษส่งท้ายค่ำคืนนี้ของเรา
ค่ะ มีลายเซ็นด้วย
นะฮะ หรือว่าต้องให้กันกับตั้มทำท่าเหมือนในรูปไหมฮะ
เอาไหมเอาไหม
ไม่ได้สิเพราะทุกคนก็จะได้รูปแบบนี้เหมือนกันนะสิเพราะเดี๋ยวเขาก็ถ่ายรูป
อ๋อ
เดี๋ยวไม่พิเศษเดี๋ยวไม่พิเศษ
เดี๋ยวไม่พิเศษนี่แหละพิเศษสุดแล้ว
ครับผม
ให้ทานโทษนะครับพี่กันเพิ่งขาหายเจ็บนะครับผมแค่ให้ผมขี่นั้น
โอเค
โอเคนะครับ
เรียบร้อยไหมคะเราจะไม่ถ่ายถึงพรุ่งนี้นะคะ
ครับผม ครับผมให้ครับ โอเคนะครับครับ
คุณนี่
ฮะ
ผม
ปากจัดจริงคุณ
โอเคขอบคุณครั
ขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีด้วยครับผม
บ
ยินดีด้วยนะครับผม
แหม
เรียบร้อย
ขอบคุณนะคะแหมมีแอบจับมือกันด้วย กิจกรรมวันนี้สนุกสนานมากจริงๆนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะมาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องขอเรียนเชิญคุณสุรวัฒน์ชินวัฒน์นะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการส่วนงานการตลาดด้านสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าจาก Ais ขึ้นกล่าวขอบคุณด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ผมไม่รู้ว่าท่านนั่งอยู่ตรงนี้งั้นผมจะเต้นเรียบร้อยกว่านี้ขอโทษด้วยครับผมที่ไปเด้งตรงนั้นครับขอโทษครับ
ไม่ทันแล้วครับตั้ม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วครับผมครับ
ไม่ทันแล้วครับผม
ก็ขอบคุณนะครับทั้งศิลปินทั้งสองท่านเลยนะครับ น้องกันนะครับและน้องตั้มนะครับ
ครับผม
ครับผม
ก็เก่งมากเลยทำให้คุณแม่พี่ขึ้นมาเต้นได้ด้วย
อ๋อยินดี
ครับผม
นะครับ
ครับ
นี่คุณแม่ยังสนุกอยู่เลยครับผม
น่ารักมากคุณแม่น่ารักมาก
ครับ
ครับแล้วก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับลูกค้า Ais ทุกท่านนะครับ แล้วก็ที่ได้ร่วม สนุกในกับCalling Melody ของเรานะครับ แล้วก็partner ของเราก็คือ GMM Grammy แน่นอนนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้รับความร่วมมือและก็ร่วมสนุกจาก ทางลูกค้าของ Ais ทุกท่านในแคมเปญต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรายการนี้ แล้วก็หากมีข้อผิดพลาดใดๆ ก็ขออภัยแทนทีมงานและก็ทางบริษัท Ais ด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าเราคงเจอกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอเชิญคุณสุวัสดิ์ยังอยู่ก่อนนะครับถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
ครับผม
เพื่อยังมีหลาย ๆ ท่านนะครับที่เราต้องเรียนเชิญขึ้นมานะครับ ขอเรียนเชิญคุณกิตติศักดิ์อินทบันตีนะครับ Senior Marketing Manager GMM Digital นะครับจากบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชนนะครับขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันด้วยครับ
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ ตายแล้วนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลยนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ ถ่ายรูป
ระหว่างนี้นะคะเราก็จะพูดไปด้วยนะคะว่าคุณสามารถดาวน์โหลดเพลงรอสายได้ด้วยนะคะของ Grammy ผ่าน
ครับ ครับ
Calling Melody App ค่ะหรือว่าจะเป็นบริการดอกจัน 1 2 3 4 5 Music Status เสียงรอสายก็ได้นะคะเปลี่ยนได้ทุกอารมณ์ค่ะ
ครับ ติดตามข่าวสารของเรานะฮะของทาง Ais แล้วก็ GMM Grammy ได้ทาง gmember.com แล้วก็ callingmelody.net นะครับรวมไปถึงช่องวัน 31 ฝากไว้ด้วยนะครับ www.onehd.net ช่องวันของคุณทั้งวันทุกวันแล้วก็ GMM 25 สนุกทุกวันอยู่ด้วยกันทุกเวลานะครับ2ช่องจากแกรมมี่ของเรา
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวทีเราจะรับไหวไหมนะคะ แต่ว่าขอเชิญผู้บริหารจาก
ครับ
Ais ด้วยนะคะ อีกทุกท่าน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เลยค่ะ เชิญถ่ายบนเวทีก่อนนะคะ รวมถึง GMM Grammy ด้วยนะคะเชิญถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มอบของที่ระลึกด้วยนะคะ เชิญเลยนะคะ มีไหมคะท่านผู้บริหารท่านอื่นถ่ายภาพร่วมกันอีกนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มีอีกไหมคะเอาคุณแม่อยากถ่ายเหรอคะ คุณแม่บอกไหมบอกมือ โอเคถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวหลังจากช็อตนี้เราจะเชิญผู้โชคดีนะคะที่ได้รับของรางวัลเมื่อสักครู่นะคะขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันอีกนะคะ
ใครที่ได้รับของรางวัลเตรียมตัวไว้นะครับ หาลู่ทางสอดแทรกตัวเองเดินขึ้นมาได้เลยนะฮะ
นะคะเป็นภาพแห่งความประทับใจที่เราก็ไม่รู้ว่าจะเก็บหมดไหมนะคะ70 กว่าคนด้วยกัน
เอามาเลยฮะ เอาอย่างนี้เลยดีกว่าผมว่ามากันให้หมดเลยตอนนี้
เชิญเลยค่ะผู้โชคดีค่ะ70
เชิญเลยครับ
คนเชิญตรงนี้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
จัดแจวเก็บ
เรากำลังจะถึงท่าเรือ
ถูกต้องเก็บเกี่ยวกันให้ดีค่ะเพราะว่าตอนนี้เรือเทียบท่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
เวลาแห่งความสุขกำลังจะหมดลงค่ะแต่ก็เชื่อว่าเราจะได้เจอกันอีกโอกาสหน้า
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะคะแต่หวังว่าทุกคนจะสนุกจริงๆดิฉันเดียลิลลี่แมคกรานะคะ
ครับ และผมออฟชัยนันท์เต็มนะครับ เราจะส่งคุณ ตรงนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปใครที่ได้รับรางวัลนะคะมาถ่ายภาพพิเศษได้เลยนะคะกับตั้มแล้วก็กันนะคะบริเวณตรงเวทีได้เลยค่ะ
ครับ อ๋อ
เชิญเลยนะคะใครที่ได้รับรางวัลคะ
ฮะ ครับ ผู้ที่ได้รับของรางวัลนะครับ ด่วนเลยฮะด่วนเลยฮะส่วนคนอื่นๆนะครับเช็คของอะไรให้ดีนะครับอย่าลืมไว้บนเรือนะครับ
อะไรใครก็ตามที่ลืมไว้บนเรือนะคะเดียกับออฟจะเก็บไป
เก็บไปไหนฮะ
เก็บบ้าน ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เขาไล่หนูออกอ่ะ ระหว่างที่ทุกคนนะคะถ่ายภาพไปนะคะ ตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศแห่งความสุขกันไปนะคะ หมดหน้าที่ของเดียกับออฟในวันนี้แล้วนะคะ
ครับผม
ขอบคุณทุกๆคนมากเลย ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นเพลงแห่งการอำลา
อยู่ตรงนี้ที่เดิมในใจ
มีเพลงเศร้ากว่านี้อีกไหมคะ อยากได้จังเลยอะ
เธออีกต่อไป
โอเค มาหนึ่งกันครับหนึ่ง คนฝั่งซ้ายครับเสื้อขาวข้างหลังครับ
อีกท่อนเลย
โอเคครับหนึ่งสอง ติดครับ ฮัลโหลมาหนึ่งหนึ่งสองสาม
อยากจะรู้เดี๋ยวมีเธอไว้ พร้อมกันครับทุกคน
รักใช่ไหมในใจเธอก่อน
ท่อนต่อไปครับผม
ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่จะเริ่มต้นใหม่
เคลียร์ครับเคลียร์
ขออนุญาตตอนนี้ก่อนนะครับ ไหวป่ะพี่มันจะมืด
ฮัลโหลท่านใดที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินขึ้นเรือข้างบนได้เลยครับ ตอนนี้เรือเราเทียบท่าแล้วนะครับ เรือเราจอดได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าจะมีเรือลำอื่นเข้าทยอยเข้ามาจอดที่ท่านี้อยู่ทุกๆ 10 นาทีนะครับ ฉะนั้นแล้วใครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดินขึ้นด้านบนได้เลยนะครับ ตอนนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในวันนี้นะครับ เดี๋ยวศิลปินจะลงแล้วนะครับทุกท่านรีบออกเลยนะครับเพราะเดี๋ยวพอศิลปินออกเรือต้องออกทันทีนะครับให้ทุกท่านรีบออกเลยนะครับ นะครับเก็บสัมภาระของตัวเองให้หมดนะครับพยายามดูที่โต๊ะดูที่เก้าอี้ด้วยนะครับ มีลืมกันทุกกรุ๊ปเลยนะครับขอให้พวกเราด้วยดูแลความเรียบร้อยด้วยนะครับในส่วนของสิ่งของมีค่านะครับ
พี่นุ้ยมา เชิญพี่นุ้ยมาเร็ว กอบพี่นุ้ยแม่ด้วยไปอ่ะชอนไปเลย แล้วอีกไปสิ
ท่านใดเสร็จเรียบร้อยแล้วรบกวนเชิญขึ้นท่าได้ท่านด้านหลังนะครับ
ได้
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวให้น้องพักก่อนนะครับ วันนี้น้องก็เดินทางไปต่างจังหวัดด้วยเนาะ ใช่มีงานต่อ ท่านใดเสร็จแล้วทยอยขึ้นได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดเห็นเรือข้างๆไหมครับเขาเข้าคิวต่อไปฉะนั้นแล้ว เรารบกวนขึ้นนิดนึงครับเพราะเขาให้ลำละ10 นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับท่านี้ โอเค ครับเชิญเลยครับผม ท่านใดเสร็จแล้วทยอยออกเลยนะครับเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> โอเค สุดท้ายนะครับสุดท้ายนะครับ สุดท้ายจริงๆนะครับ เพราะว่าน้องต้องไปต่อ ไม่มีแล้วนะครับ ขอประทานโทษจริงๆจ้ะทางนู้นเลยจ้ะโอเค ทางขึ้นทางด้านหลังเลยครับ ตอนนี้นะครับ เรือข้างๆเขาคอมเมนต์เราแล้วครับ <laughs> นะครับ ที่นี่จะมีคิวในการจอดเรือนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับอย่าลืมสัมภาระนะครับ สัมภาระกระเป๋าใครเอ่ย
โอ้โห
กระเป๋าเราไป ไม่รู้ว่ากระเป๋าหนูไปยังอ่ะ ยังค่ะ